สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง My name jiw นะครับ วันนี้พอดีผมมา เกี่ยวข้าวนะครับ ใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ ที่นาเถียงนาพ่อชัยนะครับ แต่พอดีผมได้ ไล่จับกบนะครับ ไปเจอกบนะครับ กบมันกระโดดนะครับ ก็เลยจะไล่จับกบนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปจับกบมาให้ดูอีกนะครับ ว่าในทุ่งนาเถียงนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมันจริงหรือเปล่าครับป้าเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าผมจะกลับจับกบได้เยอะไหมครับป้าไปดูกันครับ หาอะไรกันมันมีอะไรอ่ะ
กบ
ไหนอ่ะ ใส่อ่ะ ใส่
ไม่ทันไม่ทัน
ฮะ
เอ้าพูดถูกไง
ใหญ่ขนาดไหน เออ สรุปแล้วหาย นอนหมีบอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวมันก็โดดรอก่อน
นี่หงอาคอนมันนี่หง
บ้านี้มึง ส่วนเกิน
ครับนี่ครับหากบกันครับดูครับ ไหนล่ะ
นี่
มันอยู่น้ำตื้นน้ำตื้น
มันคือแถว
กบล้วนๆกบน้อยครับกบน้อยเอ็มไม่โต
ไม่ใช่กบน้อยกบก็ใส่
ฮะ
กบก็ใส่
กบพระไซวะ
เออไม่ใช่กบน้อย
อ๋อเขาจับได้แล้วกบพระไซใช่ไหม
มันก็หน่อยเด้อ
เหรอ
เดี๋ยวสิอ่าน
นี่
อย่า
ไหนไหนไหน
ฮะ
เฮ้ย เขาเกี่ยวข้าวเราหากบครับ สรุปแล้วปีนี้ไม่ได้กินหนู
กินกบ
กินกบ
ที่น้ำตื้น ตื้นครับ
หงหงหงอยู่ไปยางพามันตื่น
นี่ครับ
น้ำหง
เจอกบครับเจอกบครับนี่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  นี่ไหนจับโชว์ก่อนเลยครับนี่
เปิดเพี้ยนไป
วิ่ง100 เมตรมาเลยครับ เอ้ย ฮะ มันจะมีคนคนละตัวอีกเหรอ มันเนี่ยแหละมันมุดมา นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจอไหม ไหนดูโชว์อีกว้ายตัวน้อยเว้ย หาไปเรื่อยๆครับ หนูไม่ได้กินกินกบครับ โอ้ย เยอะจัดไหนไหน ไหนอะ เฮ้ยเลย ฮะ เมื่อกี้มันวิ่งมันเนี่ย เจอไหม ไหน นี่ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ ดูครับกำลังคุบอีกครับเยอะจัดครับ เอาสรุปใครได้ เอาไม่ได้สักคน นี่ครับนี่ครับนี่ไปหาอีก สนุกกันใหญ่ครับหากบเฮ้ยไหนไหนไหน ไหนอ่ะโอ้ย โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย สรุปหากบจะมาตีกันอ่ะ สองโก โน่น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 นี่นี่นี่
พี่ก็ได้เนี่ย
ไหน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  ไหนอ่ะ เฮ้ยนี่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  เฮ้ยครับ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับกบครับ อันนี้แย่อะไรกันเนี่ย เอาสาวมือกันเอง กลัวเดี๋ยวคนอื่นจะเจอเอาพอใจ
เอาไม่ใส่
เอาเขามาจากนู่นด้วย
อะไรหัวอะไรผม
เฮ้ยเมื่อยแล้ว ไปดู นี่ครับนี่ครับ เต็มแล้วครับเกือบเต็มแย่งครับเลอะหมดครับเล่นขี้เลนครับ ดูผมครับ ไปหมดแล้วครับ นี่ครับก็พากันเดินตามตูดรถเกี่ยวแล้วครับ เขาไม่ทำอะไรแล้วครับเขาหาแต่กบแล้วครับ จะเสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ ตามดูเลย กาผาก็แยกคุบแล้วครับ ไวเยี่ยมจริงๆเลย พ่อชัยเราไวมากครับ <laughs> รถถอยหลังครับ
ตามหาอย่างหัน
นี่ครับ
ไป
นี่ครับมาดูของพ่อชัยครับ ของพ่อชัยครับ ไหนล่ะมองไม่เห็นดิมันจะโดดออกดินี่ครับ เยอะนะครับ เยอะครับเยอะครับเยอะครับ น่าจะได้ประมาณ 5-6 โลถึงยัง ฮะอยู่หวังนั้นเลยเนาะเก็บไว้บ้านอีกเนาะสุดยอดเลยครับ